มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ในรายวิชาการเรียนรู้และการพัฒนาเชิงกลยุทธ์
Strategic Learning and Development Hawthorne Effect ทฤษฎีของเอลตัน มาโย
บิดาของการจัดการแบบมนุษยสัมพันธ์ เริ่มต้นด้วยการสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างสภาพแวดล้อมทางกายภาพกับประสิทธิภาพในการทำงานที่บริษัทเวสเทิร์นอิเล็กทริกคอมพานี ในชิคาโก ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เป็นการศึกษาที่เรียกว่า Hawthorne Study ข้อเท็จจริงที่ได้จากการศึกษา หนึ่ง พฤติกรรมของบุคลากร มีการปฏิบัติต่อสภาพแวดล้อมทั้งสองทางด้วยกัน คือ สภาพทางกายภาพ เป็นสภาพแวดล้อมรอบตัว เช่น สภาพแวดล้อมในการทำงาน สภาพทางจิตวิทยา เช่น สังคมในที่ทำงาน สอง คนจะมีพฤติกรรมที่ไม่เป็นตามเหตุผล ก็คือ มีอารมณ์ มีความนึกคิด มีความชอบ ตลอดจนความพอใจอื่น ๆ ของตนเอง รวมทั้งความสะดวกใจในการทำงาน
การนำแนวคิดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ หนึ่ง เป็นแนวคิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล สอง เป็นแนวคิดในการเน้นทักษะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล สาม เป็นแนวคิดในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้บังคับบัญชา สี่ เป็นแนวคิดในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ห้า เป็นแนวคิดในการส่งเสริมการทำงานเป็นทีม หก เป็นแนวคิดในการส่งเสริมบทบาทของสมาชิกในทีม เจ็ด เป็นแนวคิดเพื่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แปด เป็นการสร้างแรงจูงใจในการทำงาน
ตัวอย่างองค์กรกูเกิล ผู้จัดการของกูเกิลจะมีส่วนร่วมในการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ยอมรับและสนับสนุนการทำงานของพนักงานในองค์กร เพื่อที่จะทำให้พนักงานได้ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ อีกทั้งยังคอยให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆแก่พนักงานอีกด้วย การทำงานในกูเกิล กูเกิลจะให้พนักงานทุกคนมีกลุ่มเป็นของตนเอง โดยที่พนักงานหนึ่งคนสามารถมีกลุ่มได้หลายกลุ่มแบบไม่จำกัด เพื่อการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบกว้างขวาง กูเกิลจะแบ่งพนักงานออกเป็นทีมต่างๆ หนึ่ง วิศวกรรมและการออกแบบ สอง การดำเนินงานและการสนับสนุน สาม การขายและการจัดการบัญชี
รายชื่อสมาชิกกลุ่ม หนึ่ง นางสาวจิรัฏฐ์ เทพพิมล สอง นายอภิวัฒน์ สิมมา สาม นางสาวศศิธร ทิพย์ประเสริฐสุข สี่ นางสาวเมวรินทร์ ถาวรรัตน์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศการศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี Thank you.
ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกลุ่มของพวกเราค่ะ บ๊ายบาย